ดูดวง random นะคะ ไปดูกันว่าตอนนี้คนที่เงียบหายจากคุณน่ะ เสมือนเป็นบุคคลสาบสูญน่ะ เออ ตอนนี้เขาเป็นเช่นใดนะคะ กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย เงียบหายเสมือนตายจากอ่ะ ตอนนี้เป็นเช่นใด น่ากลัวปะ <laughs> โอ้ ตอนนี้เขาพยายามหาเรื่องทำอะไรหลายอย่าง หาเรื่องทำ เพื่อจะให้ตัวเองอ่ะ ไม่เบื่อ ไม่เหงา แล้วก็ไม่เศร้า แล้วก็ไม่นอย ทำไมล่ะ เพราะเขาเริ่มรู้ว่าคุณกำลังที่จะ หันหน้าไปทางอื่น หรือไม่สนใจเขาแล้ว มันนานมาแล้ว ที่เขาหายไปด้วย แล้วคุณก็ไม่ตาม เหมือนกับที่ผ่านมาด้วย ใช่ นั่นแหละ มันเป็นการตัดสินใจของคุณในขั้นตอนของความเด็ดขาด ว่าคุณจะไม่มือลั่นไปหาเขาแล้ว เขาเกิดความ ตื่นตระหนก แล้วก็งง อุเมมเกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณถึงได้เป็นแบบนี้ แล้วเขาก็เงียบหายเสมือนตายจากไปใช่ไหม เพราะทำไม เพราะว่าเขาอะ กำลังใช้ กลยุทธ์บางอย่างเพื่อ ทบทวน กับเรื่องราวที่ผ่านมาว่าคุณ เป็นอะไร คุณหายไปไหน หรือว่าเขาทำอะไรที่ผิดพลาดไปหรือเปล่า เขาอยากที่จะ รู้ถึงจุดจุดนั้น แต่เขาก็ไม่ได้ที่จะรู้อะไรมากมาย มันมึนตึบเพราะอะไรอ่ะ เพราะเขาไม่เคยทำอะไรดีกับคุณเลยอ่ะ ที่ผ่านมาเขาก็เลยไม่รู้ว่าอะไรที่มันขาดอะไรที่คุณต้องการ เพราะเท่าที่รู้แล้วคือมันขาดทุกอย่าง มันไม่มีอะไรเลยที่จะไม่ขาด เอาแต่ว่าไม่เคยทำอะไรให้เลยดีกว่า เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย เขาเหม่อลอย เขาเหงา และเขาก็ต้องการ ใครสักคนหนึ่ง ใครสักคนคนนั้นคือใคร น่าจะเป็นคุณอะนะ ดี เอ็ม Page ไม่อยากโชว์ <laughs> อ่า ดี เอ็ม Page น่าจะเป็นคุณอะที่เขาต้องการในช่วงเวลาเนี้ย เพราะเอาเข้าจริงนะ ไม่มีใครถูกใจเท่ากับคุณเลยหรอ แล้วที่ผ่านมาทำไมถึงปล่อยให้คุณน่ะทำงานหนักในความสัมพันธ์คนเดียวล่ะ เพราะเขาอาจจะมองว่า ช่วงนั้นเขามีเรื่องเครียด เขายังไม่พร้อม แต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะ แล้วเขาก็เหงามากๆเลย เขาอยากที่จะให้คุณน่ะนึกถึงเขาบ้าง หรือส่งเซนส์ส่งพลังงานอะไรบางอย่าง ให้กับเขาบ้าง เขามารับรู้ได้แล้วนะว่าคุณน่ะคือคนสำคัญของเขา คือคนที่มีค่าสำหรับเขามากๆเลยในเวลาเนี้ยนะคะ ไพ่แนะนำว่าให้คุณอยู่กับที่ไม่ต้องทำอะไร ให้เขาเข้ามาเอง ถ้าจะดีกว่านะคะ